มันมีคนรักเราอะไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามบนโลกนี้นะ ถ้าคุณจริงมากพอคนจะอยากเจอคุณนะ ถ้าเรียกง่ายๆไอ้สิ่งที่ผมพูดทั้งหมดมันคือการทำ personal branding ครับ คือการที่แบบเอาประสบการณ์ชีวิตของตัวเองมาสร้างความชัดเจน ออกมาเฉพาะทางหรือเฉพาะด้านให้คนรู้สึกศรัทธาหรือเชื่อ แล้วอยากจะมีเราเป็น reference หรือว่าอยากเรียนรู้จากประสบการณ์ชีวิตของเรา มันเลยจะมีมูลค่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำคอนเทนต์ การทำรีวิว การทำคลาสสอนนะครับ การทำคลาสออนไลน์ หรือการทำเนื้อหาต่างๆ การเขียนหนังสืออย่างเงี้ย สมัยก่อนก็จะเป็นการเขียนหนังสือเนาะ อันนี้แหละคือความเป็นมนุษย์ครับที่มันสามารถสร้างมูลค่าได้มหาศาลและไม่จำกัดด้วย มนุษย์พิเศษมากๆ สัตว์ทำไม่ได้นะครับ สัตว์ทำได้อย่างเดียวคือเอาเนื้อไปขาย ขายความน่ารัก ขายความน่าเอ็นดู เพราะฉะนั้นวันนี้ทำมันให้ดี ทำ personal branding ให้ชัด เอาตัวเองออกมา character ตัวเองเอาออกมาทำให้คนหลงรักให้ได้ทำให้คนอินกับเราให้ได้ สื่อสารออกมาให้ได้นะครับ มันจะทำให้เราสามารถสร้างรายได้ได้อย่างมหาศาลเลยเชื่อผมเถอะ ผมทำมาแล้วแล้วผมบอกเลยว่าแบบมันมีคนรักเราอะไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามบนโลกนี้นะเขาแค่ยังไม่เจอคุณเพราะคุณยังชัดไม่พอนะเขาอยากเจอคนอย่างคุณเขามีสเปค ไม่ว่าจะเป็นในมุมความสัมพันธ์หรือว่าในมุมของการทำ personal branding นะผมพูดตรงๆนะถ้าคุณจริงมากพอคนจะอยากเจอคุณนะเขาแค่ยังหาคุณไม่เจอเพราะว่าเขายังไม่รู้ว่าคุณอยู่ตรงไหน คุณแค่เอาตัวเองออกมาแค่นั้นแหละมันง่ายมากนิดเดียวมันง่ายนิดเดียวถ้าคุณทำคนเจอคุณแน่ๆแล้วโอกาสที่ทุกคนวิ่งตามหามันจะวิ่งมาหาตัวเองเลยอัตโนมัติเพราะว่าคุณชัดพอครับมันต้องชัดแค่นั้นเอง